ผมว่านะครับหลายคนคงเจอนะครับเพราะหลายบ้านเนี่ยครับก็คงจะใช้แอร์ในช่วงของหน้าร้อนแล้วเมื่อแน่นอนครับเมื่อช่วงหน้าร้อนพอหน้าร้อนปุ๊บแอร์ก็จะไม่ค่อยเย็นหลายๆคนก็ให้นะครับช่างแอร์เนี่ยครับมาทำการล้างล้างแอร์มั่งดูแลแอร์มั่งซ่อมแอร์มั่งอะไรหลายๆอย่างซึ่งนะครับผมว่าหลายๆคนคงจะเจอเหตุการณ์นี้ก็คือเหตุการณ์ที่ช่างแอร์บอกว่าน้ำยาแอร์น้อยหรือน้ำยาแอร์ ไม่พอต้องเติมน้ำยาแอร์เข้าไปก็หลายๆคนจากการที่ล้างแอร์กับค่าตกลงกันสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยแล้วแต่จะตกลงกันแต่ผลสุดท้ายก็ต้องจ่ายเพิ่มเป็นพันเพราะอะไรไอ้นู่นเสียมั่งไอ้นี่เสียมั่งน้ำยาแอร์พร่องมั่งอะไรบ้างอะไรหลายๆผมว่าหลายๆคนคงเจอนี่ครับล่าสุดนี้นะครับก็มีช่างแอร์นะครับอดีตช่างแอร์เนี่ยออกมาเปิดเผยถึงเทคนิคและวิธีการนะครับอ่าเรียกของการโกงน้ำยาแอร์อันนี้เป็นคำบอกเล่านะครับจากอดีตช่างแอร์แล้วก็อดีตช่างแอร์คนนี้ก็โดนฟ้องนะครับโดนฟ้องว่าข้อหาหมิ่นประมาทด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับว่าที่ช่างแอร์ออกมาเปิดเผยเทคนิคหรือวิธีการโกงว่าเป็นยังไงอ่ะเชิญไปฟังดูครับ
ช่างแอร์ออกมาแฉเองเลยอ่ะ
ถูกต้องนี่ไปหาคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะเจ้าของเพจ
ใน
สายไหมต้องรอดนะฮะ
ในคอมพิวมันมีอยู่ที่ผมเอามา
นี่คุณทาโร่นะทาโร่นี่เป็นช่างแอร์นะครับ อ่าเขาบอกว่า
มันไม่เสีย
เขาเนี่ย
ดูส่งให้
โอ้โหถูกร้านที่มาทำงานด้วยล่าสุด
อ่าเราเป็นช่างเราก็รู้
ใช่ครับ
เนี่ย
เราก็ดูออกว่า
บังคับให้โกงลูกค้า
ว่ามันคือสิ่งที่มันไม่ได้เสีย
มันเสียแค่นี้แค่นี้
เรื่องล้างแอร์
อย่างนี้ตัวหนึ่งกี่
ครับ
นะ
บาทเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าเสีย
ตัวนี้ผมซื้อตัวละพันแปด
นี่ฮะ
โอ้โห
ครับ
แต่กลายเป็นว่าพอไม่ยอม
ตัวนี้ร้อยกว่าบาท
เอาจริงจริงร้อยกว่าบาทที่พันแปดเหรอ
ทำ แล้วออกมาเปิดเผยข้อมูลมา
ใช่ครับ
โอ้
เตือนภัยเรื่องนี้
ราคาผมก็รู้ราคาในพวก
ถูกแจ้งความเอาผิด
อุปกรณ์ทุก
อันนี้คุณทาโร่เขาบอกว่าอย่างนี้นะ
จริงๆหน่วยงานเขาเข้ามาดูนะ
อ่าเขาบอกว่าเขาเนี่ย
ตัวนี้หัวครับพี่ตัวนี้หัวตัวหนึ่งอ่ะที่
ทำงานอยู่ร้านแอร์แถวแถวรามคำแหง
มันตัวให้ลูกค้าปรับเกรด
นะครับ ถูกเจ้าของร้านแจ้งความเอาผิด นะเนื่องจากเขาเนี่ยไปโพสต์นะครับเตือนภัยในกลุ่ม
น้ำยามันขาดครับผม
หาช่างแอร์
น้ำยาตัวนี้ขาดครับ
ให้ระวังร้านแอร์เปิดรับสมัครช่าง
ตัวแคปบาร์ครับแคปบาร์กับคอมเพรสเซอร์ครับ
แล้วเอาช่างเนี่ยไปหลอก เก็บเงินค่าบริการล้างแอร์จากลูกค้า
มันไม่เสียแต่เรา มีตัวอะไหล่เติม
ถามว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะฮะวันนี้คุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเรา
ช่าง หาดูว่า ของลูกค้า ว่าเสียครับ
ไปคุยกับทาโร่นะฮะ ทาโร่เล่าว่าอย่างนี้ ก่อนหน้านี้เขาทำงานเป็นช่างแอร์นี่แหละอยู่ที่จังหวัดระยอง เรียกว่าโอ้โหทำงานเป็นช่างแอร์มาเกือบยี่สิบปี ทีนี้ก็มีปัญหาเศรษฐกิจนะเขาก็เข้ามาทำงานหางานทำที่กรุงเทพดีกว่า ไปเห็น Facebook ประกาศรับสมัครช่างแอร์เขาก็สมัครเข้าไปที่ร้านร้านหนึ่ง
ค่ะ
คำถามแรกเลยเนี่ยเจ้าของร้านถามก่อนเลยนะ บอก โกงค่าน้ำยาแอร์เป็นไหมอ่า ทาโร่บอกไม่เป็น ทางร้านบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวสอนวิธีให้นะ อ่าพอเขาเข้าไปทำงานเขาก็สอนวิธีให้ว่าทำแบบนี้นะต้องทำแบบนี้แบบนี้สอนอยู่สองวัน แล้วก็ปล่อยออกไปทำงาน คือคุณทาโร่บอกว่าห้าวันแรกที่ทำงานกับร้านนี้นะ ไม่ต้องทำอะไรเลย หาวิธี เรียกเก็บเงินเรื่องเติมน้ำยาแอร์อย่างเดียว
อืม
ทำยังไงท่านผู้ชมลองฟังนะฮะทาโร่บอกว่าทางร้านบอกพอไปถึงบ้านเขาปุ๊บบ้านที่บอกอ่ามาล้างแอร์ให้หน่อยเติมน้ำยาแอร์ให้หน่อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไปปรับเกจที่เติมน้ำยาแอร์ให้เข็มมันต่ำลง นี่เห็นไหมฮะ อ่าเดี๋ยวขอดูภาพเมื่อกี้หน่อยนี่ คือมันจะมีตรงนี้อยู่แต่เราไม่ค่อยได้เห็นหรอกมันจะอยู่ด้านนอก
ค่ะ เราไม่สังเกตหรอกใช่
แถวคอมเพรสเซอร์
อืม
แล้วเขาก็ปรับให้มันต่ำลงใช่ไหมแล้วเขาก็จะเรียกเจ้าของบ้านมาดูเรียกลูกค้ามาดูบอกโอ้นี่เห็นไหมคุณเขมมาสอน นี่น้ำยาแอร์มันนี่มันแทบจะหมดแล้วนะ
อืม
อย่างนี้เนี่ยยังไงก็ไม่เย็นหรอกนี่เห็นไหม ลูกค้าก็ต้องเติมน้ำยาแอร์ทั้งๆที่ความจริงแล้วทาโร่บอกว่าน้ำยาแอร์มันไม่มีวันหมด นอกจากสายมันจะรั่วอ่า นี่ฮะสายยงสายยางท่ออะไรพวกนี้มันรั่ว บ้านบางหลังเนี่ย พอเห็นว่าน้ำยาแอร์จะหมดก็ต้องเติมนะพอเติมน้ำยาแอร์ระหว่างที่รอเวลาบอกเป็นช่วงเติมน้ำยาแอร์ตรวจสอบนู่นนี่นั่นก็จะบอกเพิ่ม ว่าอุปกรณ์ตัวนั้นเสียอะไรตัวนั้นไม่ดีทั้งๆที่มันยังไม่เสียก็ต้องให้ลูกค้าเนี่ยเขาเปลี่ยน แต่ถ้าเขาบอกให้เราเปลี่ยนเราก็ไม่รู้หรอกเราก็ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวแอร์มันไม่เย็นนะฮะจากนั้นก็เรียกเก็บเงินลูกค้า ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย อะไหล่แต่ละตัวที่แจ้งลูกค้าไปว่ามันเสียอ่าหรือว่ามันไม่ดีแล้วเนี่ยตัวละไม่กี่ร้อย แต่ก็เรียกเป็นพัน น้ำยาแอร์นะก็ให้บอกลูกค้า คิดปอนด์ละยี่สิบห้าบาท เติมบ้านหนึ่งก็ คิดเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วสักประมาณร้อยปอนด์เท่ากับว่าคุณโดนน้ำยาแอร์แล้ว สองพันห้าร้อย ค่าอะไรอื่นๆอีก ค่าล้างแอร์อีกนะ อ่าล้างแอร์ทำความสะอาดอีกเอาเป็นว่าเข้าไปบ้านหลังนึงเนี่ยนี่เท่าไหร่เนี่ยอ่าเมื่อกี้นี้ อันนี้ สามพันห้าร้อย เมื่อกี้นี่ สี่พัน กว่าใช่ไหมใบเสร็จแรกนี่ อ่านี่ สองพันเจ็ดร้อย นะฮะมีอีกไหมขอดูทีละใบ นี่ สี่พันห้าร้อย
โอ้โฮ แพงเนาะ
นี่มีล้างแอร์ มีเติมน้ำยา มีเปลี่ยนอะไรด้วย
อื ม
<laughs> ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ย เจอทุกบ้าน
ใช่ ๆ เติมน้ำยาแอร์
ใช่ไหม
<chuckles>
คือ นี่เห็นไหมนี่มีอีกใบเสร็จนะฮะสุดท้าย คุณทาโร่บอกทำได้ห้าวันคุณเดี๋ยวมาสอน
อืม
เขาบอกเขาทนไม่ไหวจริงๆเขา เขาละอายใจ
มันก็เหมือนไปร่วมกันหลอกคนอื่นอะเนาะ
เขาสอนวิธีเลย
โอ้โฮ
ว่าคุณเข้าไปบ้านลูกค้านะคุณทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ทำได้ห้าวันเขาตัดสินใจลาออกมาพร้อมกับเพื่อนในทีมอีกห้าคนลาออกหมด แล้วก็เข้าไปโพสต์เตือนภัยในกลุ่มหาช่างแอร์เขาจะมีกลุ่ม
อืม
Facebook ตรงนี้อยู่เตือนไปนี่ผมไปเจออย่างนี้อย่างนี้นะนี่นี่สุดท้ายเนี่ยเจ้าของร้านร้านนั้นรู้ฮะ
อืม
แจ้งจับเขาแจ้งความฐานหมิ่นประมาท
อืม
คือทางทางนายจ้างคนที่สัมภาษณ์งานผมคือว่าเขาว่า เราอะตัวผมอะเขาเรียกผมคำว่าลูกเนาะลูกอะโกงค่าน้ำยากับค่าอะไรเป็นไหม
อืม
ผมก็เลยถามเขาว่าจำเป็นเราต้องไปโกงเขาหรือเปล่า
อืม
เขาว่ามันเป็นธุรกิจ
อืม
ผมก็เลยอึ้งไปครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วถ้าถ้าจะเอาค่าน้ำยาเนี่ยเอาประมาณเท่าไหร่เขาก็บอกว่า หกสิบถึงร้อยปอนด์อย่างเงี้ยครับล้างแอร์ตัวละห้าร้อยก็เป็นสามพันอะไร ตัวหนึ่งแล้วแต่ บี ที ยู ตัวละพันกว่าบาทแต่เราอ่ะเป็นช่างที่ว่าเราอยู่ในจุดนั้นแล้ว เราจำเป็นด้วยเหรอเราต้องไปทำกับลูกค้าใช่ใช่ครับเราต้องรักอาชีพของเราอะครับ
ทีนี้เรื่องคดีเนี่ยคุณทาโร่ก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอด
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ถูกแจ้งความฐานหมิ่นประมาทนะเดี๋ยวคุณเอกภพก็จะหาทางช่วยเหลือนะครับนี่ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเลยนะ บางท่านบอกว่าน้ำยาแอร์บ้านแอร์รถตู้เย็นน้ำยาไม่มีวันลดนะนอกจากข้อต่อหรือว่าสายมันรั่วซึม อ่านี่คุณเฉลิมพลบอกร้านไหนเติมน้ำยาแอร์ร้านนั้นคือโกงครับนี่ โอ้โหคือผมก็เคยโง่มาก่อนนะ
อุ๊ย มิ้วว่าทุกคน มิ้วยังเคยเติมน้ำยาแอร์ <chuckles>
ผมก็เคยโดน เชื่อไหมผม แอร์ที่ผมติดที่บ้านเนี่ยแล้วร้านแรกๆเลยนะที่ผม
เออ ค่ะ
ให้เขามาเติมน้ำยาแอร์ผมก็โดนอย่างเงี้ยรอบนึงเนี่ยสามพันสี่พัน
คือเราก็ไม่รู้เนาะ เราไม่ใช่ช่าง
ใช่
ช่างบอกอะไรเราก็เชื่อ
บางรอบเนี่ยโดนถึงขั้นนี้เลยนะคุณเดี๋ยวมาสอน
อืม
สายเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะคือเปลี่ยนสายอีกอะไรอีกก็ว่า
ค่ะ เปลี่ยนเครื่องใหม่ บางทีขายเครื่องใหม่เลยอะ <chuckles>
ใช่ จนผมมาเจอช่างแอร์ที่ผมเจอเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า
เออ
เจอครั้งแรกเขาบอกเลยว่าเขาก็มาล้างธรรมดา
อืม
ถอดไส้กงไส้กองหน้ากงหน้ากากทำความสะอาดถามอ้าว คิดเงินมา สี่ร้อยกว่าบาทอ้าวพี่ไม่เติมน้ำยาแอร์เหรอ
ค่ะ เขาก็เลยบอกพี่อุ๋ยใช่ไหมว่าไม่มีน้ำยาแอร์หมด
เขาบอกไม่มีไม่ต้องเติม เนี่ยเราก็เพิ่งรู้
<laughs> นี่แหละครับ เทคนิคหรือวิธีการที่ช่างแอร์นะครับอดีตช่างแอร์เนี่ยเป็นคนเล่าให้ฟังว่ามีการใช้วิธีเทคนิคยังไงในการที่จะเรียกเงินจากเก็บจากลูกค้านะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับว่าเขาบอกว่าน้ำยาแอร์ถ้ามันไม่มีอะไรรั่วตรงไหนเนี่ยมันจะไม่มีวันหายมันจะอยู่จนครบเหมือนกับตู้เย็นนะครับเห็นไหมว่าตู้เย็นไม่จำเป็นต้องเติมน้ำยาแอร์แต่มันก็เย็นตลอดเวลาก็ต้องรอดูนะครับว่าเป็นเทคนิคหรือเป็นวิธีการของช่างแอร์เองนะครับก็เอามาฝากกันนะครับเผื่อว่าใครนะครับช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะต้องมีการล้างแอร์นะครับแล้วก็มีช่างมาบอกงี้ก็ลองวินิจวิเคราะห์กันดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตมีข่าวอะไรคืบหน้าหรือมีอะไรโลกร้อนในโลกออนไลน์เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังครับ